ไม่ว่าใครจะผ่านมาในชีวิต เธอคือคนเดียวที่ใจฉันต้องการ ไม่ว่าจะวันไหน ฉันก็ยังเฝ้ารอเธออยู่เสมอ เธอคือคนเดียวที่ใจต้องการ ไม่มีใครทำให้ฉันเปลี่ยนไป เธอคือความฝันที่ฉันเฝ้ารอ และฉันพร้อมจะรักเธอตลอดไป
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ก็มาสนุกกับAlone Walk ใช่เหรอ เดี๋ยวดูแป๊บลืมชื่อ Alan Wake 2 นะ ขอบคุณที่มาดูเนาะ ก็ test เกมเหมือนเดิม เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงเนาะ ก็ลองมาดูเป็นภาษาไทยนะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูครับ โอเค เริ่มกันเลย การต่อสู้เพิ่งเริ่มขึ้น
Back to the beginning.
ในตอนเริ่มแรก
We all come to a
เราทุกคนต่างคาดหวังกับเรื่องราวและการค้นหาคำตอบ บางครั้งมันก็ดีที่จะอยู่โดยไม่รู้เรื่องราวทั้งหมด บางทีไม่รู้ก็ดีเหมือนกันนะ อยู่โดยที่ไม่รู้อะไรเลยอะไรเงี้ย มีความสุขดี ประเด็นเราอยู่ที่ไหน
In a horror story,
ในเรื่องสยองขวัญมีแค่เหยื่อกับสัตว์ร้ายเท่านั้น
And the trick is not to
และการจะรอดคือความไม่ตกเป็นเหยื่อ แต่ด้วยเนื้อหาที่จำกัดเราทุกคนจึงถูกจำกัดไปตามทาง
This is not the story
นี่ไม่ใช่เรื่องราวที่ผมคาดหวัง
This is not the
ไม่ใช่ตอนจบที่ผมต้องการ
This story will
เรื่องราวที่จะกลืนกินเราทั้งเป็น
This story is a monster.
เรื่องราวคือสัตว์ร้าย
And monsters wear many faces.
สัตว์ร้ายที่ สวมรอยมากมาย โอ้โห แล้วไฟโคตรจ้าเลยอ่ะ stream กลางวันท่านผู้ชม หลงทางมันมืด มันอาจจะมีภาพโป๊นิดนึงเนาะ อุ้ย แล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้ เสื้อผ้าไม่ใส่เนี่ย ฉันต้องการอะไร เอามาให้ฉัน หมายถึงเสื้อผ้าเหรอ โอเค เขย่งขนาดนี้ โอ้โห อยู่ในป่าไม่มีอะไรกินน่าจะผอมได้นะ เฮ้ย แต่เขาเหมือนจะหลงทางปะ เราอยู่ที่ไหน ที่ไหนของโลก ไปต่อ เฮ้ย เหมือนลำธารแล้วน้ำมันแห้งปะ โอ้ย มีคนได้โปรด ได้ยินฉันไหม โว้โว้โว้บ้าอะไรของเขาอ่ะ ไปเถอะเอส เราต้องไปแล้ว คือยังไง เจอแล้วไม่ช่วยหรอ
Already gone.
พวกเขาไปแล้ว my god อย่าเพิ่งรอผมด้วย เฮ้ย ไม่มีคนช่วยจริงหรอ ไม่เป็นไร ไปเองก็ได้ งอน คือจริงๆเราอยากจะ stream อะไรล่ะ stream เกมนะ แต่ อยากอัดเกมแบบ สองเรื่องอะ เราอัดทุกวันวันละเรื่อง เปลี่ยนกันไปอะสองเกมอะ แล้วก็ไลฟ์ต่างหากนะ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้ามีเวลานะ คือเรื่องผีเรื่องนึง แล้วก็เรื่องการ์ตูนเรื่องนึง แล้วก็ที่เหลือก็เล่นกับเพื่อนไปอะไรเงี้ย ก็ส่วนมากจะถ้า stream ถ้าเป็นไปได้ก็3อาทิตย์ เอ้ย 3 วันต่ออาทิตย์อะไรเงี้ย ไลฟ์สดอะ เฮ้ย ถ้าเป็นไปได้นะ แต่น้อยอะ ถ้าไม่ใช่นัก stream จริงอะ ก็เล่น ก็คือมาเล่นอยากเล่นเท่าที่มีเวลานะ แล้วก็ จริงๆแล้วถ้าแปลมันก็เรื่องเยอะใช่ปะ แบบบางทีเราแปลไปอะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันพูดอะไรใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราไม่แปลออกไปอะ คนดูก็อาจจะไม่เข้าใจก็ได้อะไรเงี้ย แต่ เรียกว่าอะไรอะ ก็ ใช้เวลาแปลนิดนึงอะ ถ้าเกิดว่ามันจะให้ <gasps> เฮ้ย มิติเหรอ ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะท่านผู้ชมเกมเนี้ย ช่วงหลังนี้แบบ ไม่มีเวลาเล่นเลยอ่ะ เพราะว่า ก็ กลับมาอยู่ไทยนะ แล้วก็ต้องดูยาย อะไรเงี้ย เลยไม่ค่อยมีเวลา เพราะว่าต้องวิ่งไปหาตลอดเลย แล้วก็กลับมาอะไรเงี้ย เฮ้ย มีคน เฮ้ย เปลี่ยนที่ไปก็ได้ ไม่ไปตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเห็นเราแก้ผ้า เขาจะช่วยเราเปล่าวะ ไปต่อไปต่อไปต่อ เอ้ย ลืมดู นี่ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมถ้าเกิดเม้นอาจจะตอบช้านิดนึงนะคะ เพราะว่า ไม่ได้มี ไม่ใช้สองจอนะ เรียบร้อย ไม่ได้ใช้สองจอ คงไม่มีใครมาดูเราหรอก ทีมดูเองครับ เฮ้ย มันจับไป เราคือพฤกษา เราคือผู้เฝ้าดูแลความมืด เฮ้ย ดูในความมืดดิ ดูแลเลยล่ะ เราคือ ลิพฤกษ์ใช่ไหม โอ้ ขนาดภาษาไทยยังแปลไม่ได้เลย ต่อไปต่อไป อะไรวะนั่น เฮ้ย เอฟหนีเร็ว หนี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  เฮ้ย ดูดิ โดนควักเอาหัวใจไป มีคนขโมยเครื่องใน พวกไอ้นี่ปะ พวกอะไรวะ ลิทธิ พวกนอกศาสนา พวกนอกอะไรวะ แล้วมาเอาเครื่องในไป ฮัลโหล เอเลน วอล์ก ทู เกมถูกเซฟ เซฟ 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 setting เดี๋ยว นะ
Hey, kiddo.
ไงจ๊ะลูกเป็นไงบ้าง
How are you?
I'm good, Mom.
สบายดี แม่
How are you?
แล้วแม่ล่ะ
This trip might take a little longer than I thought.
ครั้ง นี้คงต้องใช้เวลามากกว่าที่คิดหน่อย อ่ะ
I'm sorry I've been gone so much lately, Logan.
ขอโทษ ด้วยช่วงนี้แม่ไม่ค่อยได้อยู่
Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery.
ไม่เป็นไรหรอก แม่ ไม่ใช่ความผิดของแม่
What happened?
ที่มีคนถูกฆ่า เป็นอะไรไป
Just work stuff.
คิดเรื่องงานอ่ะ
Right.
ใช่
Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here.
พอดีพ่อ กับหนูเพิ่งดู Night Spring ตอนล่าสุด อ่ะ
Mom, it's so good.
มันเจ๋งมากเลยแม่
No spoilers!
ห้ามสปอยนะ
I'll let you get back to the show.
ลูกกลับมาดูซีรีส์ที่ควร
You were supposed to wait and watch with me.
จะดู รอดูกับแม่เถอะ
I love you both.
แม่รักลูกกับพ่อ นะ
This is what happens when you go on work trips, Mom.
พอแม่ไปทำงานไกลๆมันก็เป็นอย่างเงี้ย
Love you too.
รักแม่เช่น กัน
And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much.
บอกสวัสดีเคซี่ด้วย
Logan?
อ๋อ ก็คือ
I will.
แม่จะบอกเองนะบายจ้ะ
Bye, kiddo.
ก็คือแม่มาทำงานไกลนะ มาสืบ อะไรอะมาสืบ แล้วตอนเนี้ยก็เลยโทรไปหาลูก
Logan thinks you should try cheering up.
โลเกนบอกว่าคุณควรทำหน้ายิ้มไว้ เด็กปากเสีย
Snarky kid. Wonder where she gets that from.
ไม่รู้ว่าเธอได้นิสัยนี้มาจากใครอะ ก็คือเรียกว่าอะไรอะ เราไปทำงานนะก็โทรไปหาแฟนกับลูก เพราะว่ามีเรื่อง สำคัญมากกว่าแทนที่มันจะได้
It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town.
กลับ บ้าน อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้กลับ ไม่ได้ใช่ เรื่องโกหก
Feels like the killer's leaving us a message.
ที่ต้องไปเจอ เหมือนแค่กับ กำไอ้
I'm glad you're on this case with me, Anderson.
เฮ้ย พูดไม่ได้แล้ว ผมดีใจที่ คุณทำคดีนี้
It's right up your alley.
คดี หมอคุณ
You should take lead. Think of me as the backup.
คุณดูแลมันเลย ผมจะช่วยเอง เอา
Okay.
โยนคดีให้เรา เฉย
Any words of advice?
มีคำแนะนำไหมอ่ะ
Nothing that would
ไม่มีคำแนะนำที่ ทำให้ยิ้มแย้มได้หรอก
cheer anyone up.
มันเป็นเรื่องอะไรอ่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเกมนี้จะเหมือนกับรีเมคก็ไม่น่า ใช่นะ
Here we are,
เราถึงแล้ว ทะเลสาบคอลดัน
Cauldron Lake.
Time to get to work.
งั้น ก็ได้เวลาเริ่มงาน มาถึงก็เริ่มเลยเหรอ โอเค โอ้เจ๊สวัสดี ครับ FBI ผู้ช่วยนายอำเภอคน
A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene.
พาเรา ไปที่จุดเกิดเหตุ
There's the car, so where's the deputy?
มีรถอยู่ที่นี่ แล้วเขาอยู่ที่ไหนล่ะ
Eaten by a bear?
คือ หมีลากไปกินแล้ว มั้ง
I'll check out that map.
<laughs> ผมจะไปดูแผนที่นั่น เอวินเทชันกลับมาคำเชิญ ไปที่จุดเกิดเหตุตามหาผู้ช่วยนายอำเภอ
Worth memorizing
ควรจำแผนที่นี้เอาไว้ให้ดีก่อนที่เรา
before we get swallowed up by the trees.
จะหลงทางกันในป่า
You're the one who wanted to switch
I think I hear someone.
I'm not walking all the way back down.
Could be our deputy.
เราไม่ยอมเดิน กลับ
I can go take a look.
ฉันไม่หมายถึงสลับหน้าที่ ฉันกำลังแบบว่าจะบอกว่าลงไปที่นั่นไปดูศพคนตาย ปลอดภัยไว้ก่อน
Hey,
เลิกบ่นสักทีเถอะหน้าทางนี้
over here.
FBI สาว
Hey there. Agent Casey, right?
สวัสดี เจ้าหน้าที่เคซี่ใช่ไหม
Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case.
นายอำเภอเบเกอร์บอ กว่าคุณจะมารับผิดชอบในคดี นี้
You're half right.
ผมพูดถูกครึ่งหนึ่ง
Anderson?
แอนเดอร์สัน
Saga Anderson. I'll be leading this case.
เซกาแอนเดอร์เป็นผู้รับ ผิดชอบคดีนี้
Seems you already know my partner, Alex Casey.
ดูเหมือนว่าคุณจะ รู้จักอเล็กซ์เคซี่คู่หูของเขา ตาจริงผมขอโทษ ด้วย
Sorry about that, ma'am.
ผม ผู้ช่วยแมลิเกน
I'm Deputy Mulligan. I just figured that,
คือผมกำลังคิดว่าพวก
that,
FBI นั่นจะโผล่หัวตอนไหนก็ไม่รู้ เจ้า หน้าที่ FBI มาแล้วนะ
Federal agents right here, Thornton.
เทอร์ตัน
My partner, Thornton, <laughs> down at the crime scene.
คู่หูของผมอยู่ที่จุด เกิดเหตุแล้ว
He's not what you call the sharpest axe in the shed.
หมายความว่าไง บ้าจริงพวกเขาคงไม่ได้ยินฉันใช่ไหม ได้ยินหมดแหละ คุณบอกอะไรเกี่ยวกับจุดเกิดเหตุ เขาบอก
I was getting to that, Thornton.
เรื่อง ฉันจัดการเองเธอตัน อีกคนนึงจะคุยกับเราหรือว่าจะคุยกับไอ้นี่ว่าวิทยุเนี่ย อยู่นอกร่างกายเหยื่อแต่ว่าที่จริงแล้วมันควรอยู่ข้างใน ก็บอกไปดิว่าข้างในโดนควัก ยืดเยื้อ มีพยานรู้เห็นไหม
Yeah, couple out of towners.
ก็ชาวเมืองบางคนน่ะ
I wonder what they were doing
ผมยังสงสัยอยู่ว่าพวกเขาทำอะไรที่ป่าตอนกลางคืน พวกชาวเมืองนั่นน่ะ พวกเขาน่าสงสัยมาก เราไม่ได้มีปัญหากับพวกชาวเมืองใช่ไหม เธอตั้น
But don't worry.
แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนายอำเภอแบ็คเกอร์พาพวกเขากลับเมืองแล้ว
I want to see the body.
ฉันต้องการดูศพ เราจะไปที่นั่น
Sure, that's real simple.
โอ้ ได้สิไม่ยากเลย
Hole in the fence,
คุณ ลอดรั้วนี้เข้าไป
around the old convenience store. You can't miss it.
ลอดรั้วเหรอ
Everything's been closed since the
ตั้งแต่มีรั้วกั้นพื้นที่ที่นี่ก็ถูกปิดสนิท ร้านค้าที่ตั้งแคมป์ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ไม่อะไรมาริแกนบอกว่าอะไรเงี้ยอ่านไม่ทัน เขากำลังจะไป โอเค ไม่พาไปไปเองก็ได้
Scene, there's time to review the facts of the case so far.
ก่อนจะไป จุด
Make sure I'm seeing the clues clearly.
เราต้องดูเบาะแสให้ชัดเจน กระดานคดี โอเค
The Mind Place.
เรามีกระดานห้อง นักสืบ
My version of the Mind Palace technique.
ฝัง ความคิดในแบบฉบับของ ฉัน
To sift through clues and work the case.
ก็คือผู้ใช้แยกแยะเบาะแสไขคดี
Building the Mind Place again for each case.
มันสร้างพื้น ความคิดนี้ขึ้น ใหม่
Using each field office as a model in my head.
ในแต่ละส่วนของพื้นที่ในสมอง อ๋อ แสดง ว่า
The facts are on the board.
ทุกอย่างที่นางทำก็ คงจะ เก็บไปไว้ส่วนตัว
Everything we know about the previous murders.
เกี่ยวกับการครั้งก่อนๆ
Worth taking another look.
มันคุ้มค่าที่จะ วิธีฆาตกรรมเหยื่อ นี่เหยื่อ ก็คือเขาต้องใช้มีดปักหัวใจ มีคอ แล้วก็มีทั้งตัว ผมเห็นนะ คุณเริ่มลงมือแล้ว
Cracking it?
We're just getting started.
ใกล้จะไขคดี ฉันเพิ่งจะ เริ่มเอง
Let's head down the hill to the crime scene.
ลงไปแถวจุดเกิดเหตุกันเถอะ ใช่ดี เพิ่งจะเริ่มจะรู้ได้ยังไงวะน่ะ อีตานี่
Hey, Casey.
นี่ เคที่
You putting me in charge.
คุณจะรับผิดชอบคดี นี้
Why now?
เพราะอะไรล่ะ ก็คือแอนเดอร์สันนะ คุณน่ะเป็นนักสืบที่เก่งกว่าผม
You've cracked cases
คุณเคยไขคดีที่ทำให้เราปวดหัวกันมาแล้ว
I don't want to slow you
ผมก็ไม่อยากขวาง ทางคุณหรอก คุณคิดว่าจะเกษียณหรอ
You know what happens to cops who say this is their last case.
คุณรู้ ไหมเกิดอะไรขึ้นกับตำรวจที่พูดว่านี่เป็นคดีสุดท้าย
Real funny, Anderson.
ไม่ตลกนะแอนเดอร์สัน จะเกษียณแล้วหรอ ยังเด็กอยู่เลย แต่อย่างว่าถ้าเกิดไม่มีเวลาให้ครอบครัว เป็นเราเราก็ไม่ทำว่ายงานลาออก
You okay to jump down?
บันได พังคุณโอเคไหมที่ต้องกระโดด ผมไม่ได้แก่ขนาดนั้น คือ ไม่ถ้าเกิดว่าทำงาน FBI มันไอ้นี่นะหนึ่งมันเสี่ยงแล้วก็ คือเราไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัว ใช่ไหม โอเคไปกันต่อเลย
Fucking nature.
ธรรมชาติบ้าบอ
Gives me a headache.
ผมปวดหัวตลอด
There's too much sky.
ท้องฟ้าก็กว้างเกินไป ไม่แน่ใจว่าเสียงตัวเองเป็นยังไงบ้างนะท่านผู้ชม
Not a bad place to get murdered.
If getting back to nature is your thing.
ถ้าคุณชอบกลับคืนสู่ธรรมชาตินะ โอเค
Damn. Should have brought an umbrella.
ฉันน่าจะเอาร่มมาด้วย
I like the rain.
ผมชอบ ฝน
The only thing around here that feels like home.
ซะงั้น สิ่งเดียวฟังนะ
You think the local law had the sense to put up a tarp?
คุณรู้ว่าตำรวจของ ที่นี่
If they did, next coffee's on me.
อ่านเองเลย คนที่อ่านทันน่ะ คนดูนะ คนเล่นอ่านไม่ทัน
Hey!
เฮ้ย
Deputy Thornton,
เพื่อนเธอตั้นใช่ไหม
I take it.
That's me, at your service,
ใช่แล้ว นั่นผมเองแครี่คดี
ready to get this case solved.
ด้วยกันเถอะ
Now the body's behind the store.
ศพอยู่
Come on, I'll show you.
หลังร้านอะ มาเลยผมจะพาไปดู เฮ้ย หลังร้าน
So,
ทำไม FBI สินะ
FBI, huh?
ก็เห็น อยู่เสื้อตัวเบลเลอร์เจ๋งสุดๆไล่ล่าฆาตกรต่อเนื่องโรคจิต
That's so cool. Hunting down psycho serial killers, shootouts with the mob.
ยิงปะทะกับฝูง ชน
You forgot the UFO cover-up.
คุณลืมการปิดบังเรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะมันมีอยู่จริงเห
Those are real?
รอ
You guys hiring?
พวกคุณต้องรับไปสมัครอีกเหรอ ทอเตอร์แค่ล้อเล่นนะ
Let's just see this body, shall we?
ดูศพ กันก่อนดีกว่า เฮ้ย นี่ไง ศพ
Now this is the scene of the crime.
นี่แหละจุดเกิด เหตุ
We found him on the table.
เราเจอเขาอยู่บนโต๊ะ
Now, he didn't touch nothing, you know,
ไม่ได้แตะต้องเลย
procedures and
คุณรู้กฎ
stuff.
และอื่นๆ
Thanks, Deputy.
ขอบคุณมากช่วย
No tarp. You owe me a coffee.
เฮ้ยนี่ไง
Okay,
คุณติดกาแฟผมหนึ่งแก้วโอเค
let's start by examining our guest of honor.
งั้นเรามาเริ่มจากตรวจดูศพ กันเลยดีกว่า
Does this fit the MO of the previous murders?
ดูเหมือนว่าคดี ฆาตกรรมอื่นๆก่อนหน้านี้
Body is positioned on the table.
ร่างถูกวางอยู่บนโต๊ะ
Ritualistic.
เหมือนวิธีกรรมปะ ที่แบบ
Another body turns up just as we arrive in town.
อีกหนึ่ง ศพที่โผล่มาตอนที่เรามาถึงเมือง
Coincidence?
บังเอิญใช่ไหม โอเคสอดคล้องกับคดีก่อน ก็คือแสดงว่าคดีนี้กับคดีก่อนเหมือนกันดีใช่ปะ โอเค ถูก ตรวจ
The killer left the heart right next to the body.
ฆาตกรทิ้งหัวใจไว้ข้างศพ นี่คืออะไร
Inside stab wound.
แผลถูกแทง ลึกหน้าอกถูกเปิด
Chest cut open.
หัวใจถูกควักออกมา
Heart removed. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down.
ฟก ช้ำที่ข้อมือและสายรัด โอเค ถูกมัดเอาไว้ แล้วก็ โอ เค
Heart removed from chest,
หัวใจถูกนำ ออกมาถูกรัดที่ข้อมือและ
strapped by the wrists.
ขา
Definitely matches the previous murders.
ตรงกับ ฆาตกรครั้งก่อน
But this time the heart and the straps were left behind.
ครั้งนี้หัวใจและ สายรัดถูกทิ้งเอาไว้
More clues to work with.
นี่เป็นเบาะแส ใหม่
This makes 4 murders that we know about.
แต่ฆาตกรรมครั้งที่4ที่เราพบเจอ <gasps> ทั้ง4รอบเลยเหรอ โอเค สอดคล้องกับคดีก่อน แสดงว่า มันต้องมีเรื่องราวก่อนนั้นนี้ใครคือเหยื่อ
Who is our victim? Who killed him?
ใครฆ่าเขาอ่ะ เอา รู้ก็ดีดิ
Need to find more clues.
ต้องหาเบาะแสเพิ่ม ถ้ารู้ก็ต้องมานั่งหาอย่างนี้แหละครับเจ๊ โอเค ไปตรวจสำรวจต่อ
Any idea who the victim is?
รู้ไหมว่าเหยื่อเป็น ใคร
Oh, I sure do.
ผมรู้สิ
His name is Nightingale.
เขาชื่อไนติเกิล
He was FBI. He came to town about
อดีต FBI มาเมืองนี้เมื่อ 13 ปีก่อน
13 years ago. I haven't heard a word about him since.
ไม่เคยได้ยินข่าวเขาอีกเลยตั้งแต่ตอนนั้น
Until now.
จนถึงวันนี้แหละ
Nightingale?
ไนติงเกิล
Robert Nightingale?
โรเบิร์ต ไนติงเกิล
Yes, you probably knew him.
ใช่เลย คุณคง รู้จักเขาแน่
Brothers in arms.
สหายร่วมรบ
Oh, and sister.
พี่น้องร่วมงานด้วย
So you knew our victim.
ตกลงคุณรู้จักเขาใช่ ไหม
Well, I didn't recognize him in his current state,
ผมจำในภาพนี้ไม่ ได้ แต่ผมเคยเจอเขา
but yeah, I
หลายครั้งที่
ran into him a few times at Quantico.
แควอนติ โก
Never worked any cases together.
ไม่เคยทำคดีด้วยกันหรอก
After his partner got killed in the field, he went off the deep end.
หลังจาก คู่หูของเขาถูกฆ่าตาย เขาก็หุนหันพลันแล่น
Got the boot pretty quick after that.
และก็ไม่นานนักก็ถูกเด้งออกจาก
So what happened to Nightingale after the Bureau let him go?
หน้าที่ แล้วเกิดอะไร ขึ้นกับไนติเกิลอีกหลัง จากนั้น
I only know the rumors.
ผมรู้แต่ข่าวลือ
Depression led to booze, booze led to
ซึมเศร้าจนติด เหล้าติดเหล้าจนหวาดระแวง
paranoia. He got some wild ideas in his head,
เขามีความคิดแปลกๆอยู่ในหัว
chased ghosts until he fell off the map.
ไล่ล่า ผีจนกระทั่งเขาหายตัวไป
Guess he ended up here.
เดาว่าเขา คง
I bet there's more to that story.
But no happy ending.
คิดว่าคงมีอะไรก่อนมากกว่านั้น ไม่ใช่
Nightingale went missing 13 years ago,
ไนติเกิลหายตัวไปเมื่อ 13 ปีก่อน
2010.
The same as
ปี 2510
all the other victims.
เอ้ย 2510
Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year.
สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นในปีนั้น
Probably something this town wants to forget.
คงเป็นอะไรที่ใน เมืองนี้ไม่อยากจดจำ ก็ โห
Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Was he killed here or brought here after?
เขาถูก ฆ่าที่นี่หรือนำไว้ทีหลังเพื่อให้ถูกเห็น
For display? Large amount of blood on the table.
เฮ้ย เลือด
The victim died here.
ร่วง มาเต็มเลยอ่ะ อยู่เสียชีวิตที่นี่
Multiple people were here. Multiple killers?
ฆาตกรหลายคนเหรอ
Someone left in a hurry.
มีคนรีบจนทำขาตั้ง กล้องล้ม
Knocked the tripod over. Was it for a camera?
ที่ใช้กับกล่อง
Someone was drinking beer.
มีคนดื่มเบียร์ที่นี่
They spent time here,
พวกเขาใช้เวลาที่นี่เพื่อรอ
waiting. I think that's everything. For now, at least.
ผมว่ามีแค่นี้แหละสำหรับ
Mm-hmm. Anything clicking yet?
Not sure. Need to think about it.
โอเค
Boot prints indicating multiple killers. Quite the party.
เป็นเหมือนงานทิ้ง
They planned for the murder to happen here,
พวกเขาวางแผนฆาตกรรมที่ นี่พวกเขาเตรียมอุปกรณ์และรอคอย
passing the time with equipment ready. They were waiting for him.
พวกเขารอเหยื่อให้มา
But why Nightingale?
แต่ทำไมต้องเป็นไนติเกิล
He's been missing for 13 years.
เขาหายไปตั้ง 13 ปี
Why here?
ทำไมต้องที่ นี่
Why now?
ทำไมต้องตอนนี้ เหยื่อมาจากไหน
Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt.
สัมผัส สิ่ง ที่
Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation.
ได้ทุกสิ่งที่ รู้เพื่อชี้นำทาง
Piece it together.
โหแทบจำไม่ได้เลยอ่ะ
Agent Nightingale has been MIA for 13 years.
เจ้าหน้าที่ไนติเกิลหายไป 13 ปี
How did he end up here?
เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
Up from the lake that's not a lake.
ขึ้นมาจากทะเลสาบมันมืดมิด
It's dark. He was there too.
เขาอยู่ที่นี่ เขาอยู่ที่นี่อะไรนะ อยู่ที่นั่นดิ
The lake until he says otherwise.
ไม่มีสิทธิ์เข้าสู่ทะเลสาบนอกจากเขาจะตัดสินใจ
Robert Nightingale came from the lake
ฮะ โรเบิร์ตไนติเกิล ออกจากทะเลสาบก่อนที่จะถูกฆ่า
before his murder.
ฆ่าแบบพิธีกรรม
Nightingale was chosen as the victim.
ไนติเกิลถูกเลือก
Why?
Flick the switch.
เพื่อสังเวย
It goes click.
สวิตช์ตังคลิก
Lights are off.
ไฟดับลง
But somebody's home.
แต่มีบางอยู่ที่บ้าน มี
Somebody's home.
บางคนอยู่ ที่บ้าน
This wasn't some random act of violence.
นี่ไม่ใช่การกระทำแบบสุ่ม
This was a ritual.
มันคือพิธีกรรม
And Nightingale a component.
ไนติเกิลคือ สิ่งที่จำเป็น
They didn't see him as a person.
พวกมันไม่คิดว่าเขาเป็นคน
More like a container for something.
แต่เป็นพยัญชนะสิ่งของ
The lake is connected to Nightingale somehow.
ทะเลสาบมีความเกี่ยวข้องกับ
Casey, let's take a look down by the lake.
เคซี่ไป ดูที่ทะเลสาบกันเถอะ
Lead the way.
Sounds good. This way, right?
โอเค
Right.
Well, okay. Well, I'll just wait here.
This one of your hunches, Anderson?
สัญชาตญาณของ คุณอีกแล้ว
Did something happen at the lake?
มีอะไรเกิด ขึ้นที่
I think Nightingale came up from that direction.
ทะเลสาบ คิดว่า
From the lake.
ไน ติเกิลจากที่นั่นทางทะเลสาบ
Probably looking for shelter,
เขาอาจจะมาหาที่พัก
safety.
ที่หลบภัย
They were waiting for him.
และ ฆาตกรก็รอ
When you're ready, I'd love to hear what you put together so far.
อยู่ ถ้า คุณพร้อมเมื่อไหร่ก็บอกผมเรื่องนี้ผม
Sure. It's not that complicated.
มันไม่ซับซ้อนหรอก
Nightingale was out in the woods alone at night,
ไนติเกิลอยู่ในป่าคนเดียวตอนดึก
possibly noon. The killers knew he was here,
คงเหนื่อยมาก พวกฆาตกรรู้ว่าเขาจะมาและก็เล่นงานเขา
ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out.
ลากเขาไปที่ มัด ไว้บนโต๊ะควัก หัวใจออกมา
But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers.
แต่แล้วพวกเขาก็ถูกขัดจังหวะ
The job is unfinished.
เขาทำงานไม่สำเร็จ
That seems pretty
นั่นซับ ซ้อนสำหรับผมเลยอะ
complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year?
ทำไม เขาต้องแก้ผ้าว่ายน้ำใน ช่วง
Haven't figured that part out yet.
นี่คุณยังคิดไม่ออก
Mm-hmm.
เออใช่อะดี
Lots of questions.
Lots of answers for us to find.
มีแต่ คำถามมากมายคำตอบ มากมายที่เราอยากรู้
I didn't know trees got
ผมไม่รู้เลยต้นไม้จะโตขนาดนี้
that big. Gives me the creeps.
เฮ้ย ทำเอา ผมขนลุก
You need to get out more.
คุณต้องออกไปข้างนอกบ้าง แต่แน่ขนลุกจริงๆ
Tracks.
มีรอยเท้า
Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder.
Makes no sense.
โอเค
There's a piece of paper on the ground.
เดี๋ยว โบลองเทสแป๊บนึง